มาครับ สวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับเมื่อนี้เฮามาอยู่ที่ลำพันชาตินะครับเฮามาตตกเบ็ดครับเบิ้งเบ็ดครับเบิ้งเบิ้งเบ็ดเอาพี่น้องเอ้ยหลายครับเบ็ด
แข็งแข็ง
มีนางฟ้าพร้อมเด้ออยู่นี่
อืม <coughs> ใช่
หายเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งท่านหอนางฝ่ายอยู่นี่ครับ ได้ปลาคอมาครับปลาคอมากับ กับปลากดครับปลากดปลากด
เอาถ่ายมาดักเอา
ได้
อืม นี่
ใช่ ไม่เป็นไร
แท็กซี่อยู่ไหนวะ
กินก็คือว่าสนุกไป
นี่มาเล่น
สี่
เออ ใช่
เปิดหูเปิดตาเปิด
ข้างนั้นอยู่ในถุงนะ
ฮะ
เดี๋ยวก็บรรยากาศอยู่ที่ภูเขานะครับ โอ้ม
ไม่อะไรวะ
หวนหมดเนี่ย
เอามาเกียนเบ็ดเด้อ
ไปใช้คายข้างล่างเลย
อะโอ้แสดงว่าวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ <laughs> ประสบความสำเร็จมากเลยครับเออ
สมาคมคนชอบเยอะครับ
เนี่ย
ตีอันนี้ตีอันนั้น
ฮะ
เตียง
ตีอันนั้นแล้ว
นาย
ว่า
สมาคมคนชอบเยอะ
สอบเยอะเออ
เยอะอย่างเดียว
เยอะอย่างเดียว
ได้ยังเขามีมอเหรอ
อืม
ทันงอเลย
นี่
ใช่เหรอ
วันนี้เราก็ได้ปลาเล็กๆนะครับ
ปลาเล็กๆนะครับ
หอมปากหอมคอ
นี่หอมปากหอมคอนะครับ เราไม่เอาปลาใหญ่นะครับ
ครับผม
เอาปลาเล็กมากินก่อน
อีหอยวันนี้กี่หอย
อืม
ปลาหางแดง
ปลาหางแดง
ปลาช่อนปลากด
ได้อะไรก็กินครับ
อืม
เพราะว่า เราอยู่บ้านไร่ชายทุ่ง บรรยากาศแบบนี้ผมไม่เคยเจอมาหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้
อ่า
ผม ผมลาดลี
<laughs> ลาดดีลาดดี
ไม่เคยเจอแล้วครับนานแบบนี้ มีโอกาสก็ต้องเก็บเกี่ยวไว้นะครับ
มีโอกาสเจ็บเกี่ยวไว้ อืม เดี๋ยวบรรยากาศ
ปิ้งปลาคอใหญ่
นี่ ผมบอกไว้ยังว่าผมยังไม่มีเขายังไม่ให้ผมกลับนะ
ว่า
เออคุณน้าผมประชุมเมื่อวาน
ไม่
อัน
ไม่กลับ
เคยอัน
ยังไม่ให้กลับ
อยู่อีกปีนึง
กล้วยอยู่หันเอาใส่รถเจ้าได้ไหม
ได้อยู่ประมาณกี่เดือน
ไม่รู้
เราก็อยู่เรื่อยๆเออ
โอ้ขึ้นไม่อยากลงไปละ
อ่ะ เป็นไง
มืดกิ้งแน่
อ่า
ขึ้นเลยคงกิ้งแน่
นี่ครับบรรยากาศบ้านๆเลยครับ
อ่า
ชิวๆปลา
โอ้ปลาคอ
พริกพริกพริก
สดๆโอ้พริกพริก
ไม่ละไม่ละ
พริกพริกไม่ใช่พริกสวนนะพริกพริกปลาช่อน
นี่แหละมันต้องไม่ไหม้หน่อย
อืมโอ้
อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยครับปลาสดๆ
อ่า
ปลาสดสด
เอาแบบไม่ไหม้นะ
สดจากน้ำสดจากน้ำ
อืม
ครับเพิ่งขึ้นเลยครับตอนนี้
โอ้ปรากฏใหญ่นี่
โอ้ยกินเกี๊ยวเดี๋ยวก็มาโอ้นี่ไป
ตรงไหนมาเนาะ
อืม
นี่พูดจริงๆไงปลากดตัวเนี้ยกินคนเดียวไม่หมดนะถ้าแกงอ่ะ
ใช่
ถ้าทำส้มอ่ะถ้าทำนั่นอ่ะ
ไม่หมดไม่หมด
ปลา
ได้ไม่กี่ตัวนี้
หน่อไม้ส้มอ่ะ
เยอะเยอะเยอะอยู่
ปรากฏได้กี่ตัว
ปรากฏได้
อืม
ตัวเดียว
ไม่ใหญ่นะ
ปลาช่อนได้ได้สี่
อีหยังบาดนี้
เหลือสาม
ขั้นเบ็ดเขาขั้นละหมื่นหมดแล้วมึง
ขนม
หนูไม่ไหวแล้ว
โอ้ยหาใหม่แล้วไปปิ้งถึงละ
อันเนี้ห้าพัน
เออทำไมมัน
เออ
น่าด้วยปิ้งมา
มึนกว่า
เอา
คืออยากหามา
ผสมโซดาอีกนะ
ไม่เห็น
วันหน้าวันหน้าค่อยเอาดะเอา เอาขายมาดัก
ไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวจะเป็นคนลงเองต้องต้องนัดกันเนิ่นๆก่อน
แบบมาปิกนิก
อ่า มาสุกแล้วพี่น้องเอ้ยจักป่าอีหยังบัดนี้
แร่มากเลยอะ
เห็นบ่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
มีอะไร หั่นช้อน
เฮ็ดเฮ็ดเจียวนะอิดเจียวอะไรไหม
มันต้องแหวกเนื้อก่อน
เจ้าพงว่ะ เจ้าวองกับพี่จ๊ะ
บอกครับอันน้ำปลาผงสดเจียวสิ
อืมมีน้ำปลามันต้องเคยเบิ่ง
บ่มีก็เอาน้ำผสมเอาครับ
มีน้ำปลาร้า
เอา
เว้ยนั่นแหละ
คัตเตอร์คัตเตอร์ กล่องเบ็ด
เห็นมีดไหมกล่องมีดนั่นน่ะ
คัตเตอร์ คัตเตอร์
อ้าว
เอาคัตเตอร์มา
โอ้ยมา
แต่ละคนนี่บ่คือกันนี่ดิเออ
คัตเตอร์นะ
เออเอามีดนั่นก็ได้
มีดนี่ก็ได้
เออ มาเลย
ล้างแล้ว
อะไร
เออ
เอามา
อืมปลากีครับนี่มันปลาโอ้ปลาเผา
ปลาเผา
บีบมะนาวใส่วะนี่บีบมะนาวใส่นี่แซ่บด้วย
รสดีห้วยเลย
บักเน่าบักเน่า
เออเอาอันอันนั้นใส่อันพริกอันนั้นใส่แล้วก็มักนาวบีบใส่เลยเกลือบ่มีบ่
คู่นี้ก็สมบักสมบูรณ์เอ้ยอะไรนะสมบุกสมบัน
<laughs> สมบัติสมบูรณ์
มะนาวหอมนี่เดี๋ยวเพิ่นมาเซ็ตของร้านให้กินเพิ่น
นี่
หน้าป่ามันมันมันหน่อยนะหน่อยมันแน่นหมดน่ะ
เออหน้าปากขึ้นอยู่ตัวน่ะ ปากขึ้นอยู่นะ
อืม
ป่าที่จำนึกว่าเนี่ย
เออ
โอ้ป่าเผาพี่น้องเอ้ยมึงเอา
โอ้
เป็นตาแซ่บ
หอน
อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องให้เบิ่งพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้กินข้าวปลามกัน
แตกปะ
ว่าผู้ย่างกันเลย
ไม่เป็นเราไม่รู้หรอก
เออ
บรรยากาศแบบนี้ไม่ดีไว้บ่อย
เอาลูกเคยซุกอะ
ฮะ
นั่นเนี่ยจานเอาใส่อีก จานไปอีก
มามาพี่น้องบัดนี้
อืม
อ่ะ
เรื่องอะไร
สุกแล้วบ่ครับ
เจ๊เขาจะจานหรือเปล่า
นี่ไง
ธรรมดา
อันนี้ไม่ได้เหรอ อืม
เดี๋ยวไม่เปิดอืมเอามึง มึง มึงกลับไปเคียนคักเนาะพี่เพราะว่านั่น
แต่เป็นกันคนละมอง
นี่นี่นี่เนี่ยมันสีแซ่บตรงรสดีห้อย
อืม
นี่
โอ้ครับ เอารสดีใส่ไหมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไว้เบื้องไหนนะครับ
เออเห็นอยู่
ยิ่งนัว
นู่นไง เนี่ย
ครับขอบคุณครับ
ข้าวไอ้ยนี่ตะขัดนี่ไง ทุนไหนอ่ะ
เอาผู้ใดกินเขาวกินแล้วบัดเนี่ย
นี่เท่าเนี้ย
เอาข้าวคั่วไหมหอมหอม
เอารีบไหมอิดรีบมารีบมาเอา
คั่วใส่นิดหน่อย
กินเมื่อกินไหม
อืม
ถามไหมพี่น้องเอ้ย
มาแม่มา
ขอข้าวเหนียวหน่อย
อืมเออ
เอาเขาคุณครู่มานี่
การ การกินสิเอาไหมเอาก้อนไหมไปย่าน
ไปคน
อู้เมเมนูหนวดแมวว่าไหม
เออหัวต้มไปสั่ง
หือเอาปะ
ให้กินข้าว
บอกแล้ว
อ๋อก็อยู่ขุดว่าอยู่โกนรถถึงมัน
มันอยู่มันอยู่
นาที่บ้านไปเฮ็ดกินเฮือนได้ก็แล้วต้องหันเลย
เอาก็บอกอยู่นี่เนาะเจ้าของว่า
บอกที่ไหน
เจ้าของว่าเอาเอานี่ละเอานี่ละคุณนะ
เอาไปเฮ็ดกินเฮือนบ่ไปเฮ็ดกินเฮือนเพิ่นบ่บอกว่าเพิ่นย่านเพิ่นย่านอยู่นาอยู่แหม
เออ
ใส่เยอะเกินเพราะว่าเขาบอก
ลูกเคยเอาเอาอาจารย์มาใส่ป่าเนี่ยนี่ลุกแล้ว
อืม
อืมแซ่บเลย
ผู้หาก็กินนะผู้หานั่น
อืมเดี๋ยวว่าบ่กินนะ
อืมที่แบบ
ใช่ครับ
จานเอาจานมาใส่ป่า
ซุ่มผู้หาไปกินผู้สัน
อืม
กินน้ำกันน่ะ
มาครับ
ไป
เอาตัวขนาดไหนเอาเวทอะเอาตัวขนาดไหน
อืม
มักจะได้อ้วนนะ
ไม่ต้องตัดทิ้งดิ เอาตัดอันนี้แค่นี้ทิ้งดิ แล้วก็เดี๋ยวเอา เออตัดสายทิ้ง แล้วเดี๋ยวด้านร้อย
อืม มาได้คู่กัน
ครับตอนนี้เราเคลียร์อุปกรณ์
อร่อย
ปัดมือวันแน่น่ะ
ตกปลาของเราก่อนนะครับ
เอามาทันมันเป็นธรรมศาสตร์เด้ถ้าผมยังวัน
บอกโอ้อ๋อโอเคจ้ะลืม
อืม ใช่ไหม
ลืมมาเป็นธรรมชาติอ๋อให้ยัง
รางวัลต้องมี
เอาเอามาดิ
เออผุนผุนแล้วไปสิดิมา
เป็นไงต้องต้องหา
ไปกินมากินเจ้าน่ะพ่อแล้ว เจ้าพ่อเฮ็ดเรียบๆพ่อแล้วเจ้ามากิน
โอ้อยากกินปลา
เบอร์
ตอนเย็นต้องได้หาแค่ไหม
เก้าว่า
ปรากฏมันไม่มีนี่นะ
ฮะออก
กูเขาเลย
นี่แหละรื้อเอา
ตอนเย็นต้องได้หา
เจ้าน่ะมากิน
นี่แหละดูดูที่
แค่ไหม
เจ้าน่ะ
ยาวอะไรก็รื้อเอา
แต่แค่ยากไง
แค่
ฮะ
อืม
ไม่จิตเจ้ากินเจ้านั่งลง
นี่นี่นี่เขาให้มาตรงนี้บังกล้อง
ไม่จิตพูดนั่งพูดเจ้าเออนั่งนี่ก็ได้นี่
แป๊บ
ตั้งใจดูเคยนะเอา
เออเอากัน
เราหมายตะเกียบก่อน
เอาใส่ละอันอัน
บังกิฟ
ฮะ
อืมบางกันละบ่
ฮะ
นี่ครับ
บางกันละบ่
บอกว่าพี่เจ้านั่งตัวนี้จะเสียผนาเจ้าพอดีเลยเออ
ครับมานั่งตรงนี้ครับมานั่งตรงนี้นี่ตรงนี้ครับอืมนี่
เราหมายตะเกียบก่อน
อะไร
เปิดเขาไหมลูกเคยหิวเขา
เออยังไม่อีกแน่ไม่จิตไม่เห็นเจ้ายังไม่อีกนะ
เอาไหมเอาไหม เอ้ย
ไม่เห็นบอก
ยังมาพี่นี่น้อย
ปรากฏอะ
ปรากฏว่า
โอ้โอเคทีนี้เอากินกันมาที่นี่เอากินปลา
แกงใส่หน่อไม้ดองเนาะไม้ส้ม
เฮ้ย
เห็นป่าป่ะล่ะ
ดาบสุก
ดากสุก
เก็บเบิ่งกล้องสเก็ตเบิ่งกล้อง
เดี๋ยว ทนเอาก่อนทนเอาก่อน
สเก็ตเบิ่งกล้องอ่ะ
โอ้บางกล้องมาเออมากล้องกล้องก็กินข้าวปิ้งปลากด
เออ
เอานาทีมันอะไรวะครู
ไหนอะ
ตั้งเทิงไหม
เออ
ปิ้งปลากด
นี่สกิด
แซ่บอีหลี
ครับ
อย่าอย่าไปกดเงียงมันเด้อ
กับข้าวเหนียว
สกิด
เออ
ทนเอา ทนเอา ผมก็ทนเนี่ย
อืม
ใส่ใส่เอาปลา
อ้าสุดยอดเลย
ปลาได้ตัวได้แซ่บเอาปลาตัวที่ไข่ไหมน่าน่าน่ะน่ะ
อืม
ปลาปลาใครย่ำนี่เลยกู
ตัวไงท้องมาไงไข่ไข่บ่บ่ไข่บ่
ปลาใคร
คือน่ารักเลยกันปลาอย่างนี้
ปลาหางแดง
โอ้เอากินโอเค
อ้าวเรากิน
ใส่มานี่
ตอนนี้เขากินอยู่บนภูเขา
อืมเอาเลย เลี้ยงสั้น
บ่อภูเขาไฟครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าหลัง
ใส่แล้ว มันห่อนเลยเนาะ
ความสูงเหนือน้ำทะเล
กินข้าวปลาพ่อแม่พี่น้องแซ่บอีหลี
โอ้
อืม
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 ครับ
ปิ้งปลากด
ร้อน
ก่อน
ปลาหางแดงปลาข้อ
อืม
เป็นไงอ๊อฟ
กับเจียวบองโอ้
อืม
เป็นอะไรที่
สุดยอด
ใครเอ็มแล้ว
หาซื้อไม่ได้นะครับ
อืม
ปุ่นทั้งปุ่นกับบอดบึ้มๆอยู่ลูกเคยปุ่น
เนาะ
อืม อืม
เป็นอะไรที่หาซื้อไม่ได้
ปลาเหรอปุ่น
หาซื้อไม่ได้เลย
ได้
คุณครู
โคตรกินข้าว ค่ะ
แป๊บ
เอาเลยค่ะเอาคนเดียวค่ะก่อนค่ะ
กูบินตามมาแล้ว
อืมนี่ครับผู้ยงอันผู้อยกรุงเทพเนี่ยคิดฮอดบ้านอะตอนนี้นะครับ
อืม
อืมต่อไปผมได้ไปอยุ่กรุงเทพเพราะบ้านเขาไม่มีกินแล้ว บอกว่าอร่อยจัง
กินข้าวครับ
เนื้อมันแข็งปึ๊กเลยอะ
อืม
อืม
มันไม่สุกไง
ทำไมอ่ะ
เอาให้กิน
กินไปเถอะ
อืม
สุกอยู่ อืม
อืมย่างแม่บีเป็นกินเนาะ
อืมเดี๋ยวไปต้มสมแรง
คุณอยู่ปะคอ
แล้ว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 บอกครับ
อ๋อ
แล้วอยู่ปะคอสามตัวเนาะ
ต้มสมเนาะกู
จะตบหยัง
เฮ้ยไตมาดิ
หัวมันหัวนะ
เฮ้
ซุ่มซุ่ม
ซอย
ยหมูจับวางไว้วางไว้ตัว
ควายย่านเลย
มันฮอดไม่ไปหมูจับอยู่
มันจะได้มันทั่วจับ
เออ โอ้ย
ซุ่มควายย่านซุ่มเจ้าทาดนซุ่มตามที่กินที่ได้หลายก็หนีปาน
อืมก็เลยบ่อันนี้ แมน
มันบ่มีขึ้นผมผมไว้โทษแหละโทษที่เดียวนั่นแหละ
บ่ตอนตอนนั้นบ่มีคืนอีหลีตอนหาปลาน่ะ
มันบ่มีขึ้นบ่มีขึ้นอยู่นี่บ่มีขึ้น
อยู่นี่มีขึ้นนะคุณกูนี่อยู่นี่
อืม
คอยไล่อันหาเจ้าก็อยู่นี่เลย
เห็นบ่
แม่น
อืม
อืม แมงวันอยู่จักมาแต่ทั้งไหน
ห่วยมันก็มาโลดแล้วเนาะทางไหนก็ได้
พี่น้องแม่ทั่วเนาะแมงวัน
ต้องเข่าปะต้องเอาแล้วเข่า
โอ้ผมตกแล้ว
ย่างอีกก็ได้มั้ย
บ่บ่
อืมห่อน
กินให้หมดนี่
ต้องก็ง่ายต้องก็
น้ำเราก็หมดแล้ว
ลากินปะ
น้ำอยู่ในรถ
เออน้ำอยู่ในรถ
เป็นแพ็คเลยมึงซื้อน้ำมาแพ็คนึงอะ
ไม่เคยจัดมาจากเบรกนะ
น้ำเอ้ยน้ำจอกไหนเนาะ
เดี๋ยวครับ
ตุ่นลุ้มบ่ย่านมาเลย
ผล
เดี๋ยวถ่ากันได้เด้อยามเมื่อนั่น
อืม
รถช่างนี่แดงเลยเด้ออืมจะได้ยู่กันนะวะอืม
อันนั้นมันมันบ่มีบ่
มีอยู่ครับ มันสิฮอดไสกับบ่รู้
เป่งเป่งว่าอีตุกเลยบ่
เอาเปลี่ยนเครื่องกันซะครับ เอาตุ๊กๆกันจะเนี่ยกัน
ดึงเอา
เออ
เธอดึง
อะไร
มันหอนมันหอน
มา
นี่แหละ ไปกินอยู่ที่บ้านไม่อร่อย เท่ากินอยู่ที่ป่านะ จะบอกเลย
อืมปลาอร่อย
แม่นครับกินที่หมองมาเลยไหม
งาน
ครับ
เนี่ยเอาปลาตัวเนี้ย ไปกินที่บ้านก็ไม่อร่อยกินเท่ากินที่นี่นะ
อืมครับออฟต้องได้หาแค่เดี๋ยวตอนเย็น
อืม
เอาพวกอย่างเงี้ย
มา
ฮะภาษาไทยเขาเอินว่าไงวะ
แก่เนาะ
นอน
มันย่าง
เออ
ย่างใส่ใบเบ้า
อืม
ให้ไปรถนะ
อืม
นอนอย่างใส่ใบเป่าไหมโอ้ย
เดี๋ยวไปใส่กล่องกินมา
โอ้ย แหมฮะ
โอ้ยกันนะ
โอ้
เตี้ยงชัดบ่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
น่า
เอาเครื่องก้อยว่าสิก้อยใช้มดแดงช่วยกิน
กินมา
แต่ว่ามันเนาะเวลามันสั่นอืม
แมนแมนครับแมน บอถ้าถ้าแมนว่าเออเขาไปกินอยู่เฮือนมึงหันผมก็ว่าไปกินเฮือนได้มึงหันนี่
ไหนเก็บเบิ่ง
บ่ได้น่ะนาย
เออทุก
คันเอาเอาแบบก้อยว่านี่เอาด่างมานี่มันสิได้ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาด่างกันอันนั้นมาในไลน์ด่าง
อืม ต้องต้องนัดกัน
ด่างอุ้ย
ของข่อยก็มีแต่ว่าอันมื้อหน้าต้องเนิ่นๆ
กระตุกเสือสบอ
ต้องนัดกันเนิ่นๆไหม
พอกระตุกก็ง่ายท้องเลยใช่ปะ
เออ
แดงเลย
น้ำมัน
เลือดแดง
โอ้ปลาหวาน
อืม
อืม
ปลาหวานอร่อย
ทุก
นี่แหละครับ กินอยู่ปลา
คุณแม่คุณกินข้าว
อืมแซ่บ
กินแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก็บเบิ่งทุก
อืมปลาหวานก็เป็นยัง
อืมเหมือนนี่เลี้ยวนะอันนี้
แล้วคิดนี่คิดคิดเมนูกันไว้ว่ายังว่าที่ผัดเผ็ดปลาสวายอืมคิดเมนูกันไว้
ย่างเยอะ
อ้าอหย่างนี้ดิ
แต่ว่าอัน
พูดไหมพูดไหมพูดเอาแซ่ไว้ก็ได้อืม
แต่ว่าอยากว่าเดี๋ยวนี้ปลาสวายมันมีอยู่ในหน่ใน
อืม
ไอ้ว่าเอาแหมา
บ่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 เอามื้อหนาครับ
ตุ่มเอาแล้วว่า
เอาเป็นมื้อหนาเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาใหม่
ฉันบอกอยู่ว่าเอาแล้วมัน
เดี๋ยวแพ้นี่บ่เลิกหรอก ผู้การบ่เลิกหรอก
อืม
อืม เพราะว่า
แค่นี้ต้องชำระ
แต่ว่ามันค้างไว้แล้วนะ
แมนผู้ผู้การติดแล้วครับเดี๋ยวนี้
ติดยัง
บ่เลิกบ่เลิกง่ายหรอก
บ้านโคก
บ่ติดเบ็ดนี่ ติดเบ็ดนี่บ่บ่เลิกง่ายการติดเบ็ดเนี่ย
เออ บ้านโคกกลางกับปลากับหลายเติบอยู่เด้เปลี่ยน
อืม
อืม
สลับเอานะ
ปลา
อืม
ปลามันโกกลางสิ
อืม
ก็หลายหมองอยู่หลายที่อยู่
อืม
ใครจกแก้มไปแล้วเนี่ย
บ่มอะ
จะออกออก
ปั้นไหน
อีกฝั่งอะ
เสียบอีกบ่
อะไรครับ
ถูกไหม
เสียบเสียบอีกว่าปลาฟอง
แมนครับ เอาได้กินใส่มันมันๆเนี่ย
เก็บเบิ่ง
ลูกเคยไปไหม เป็นลูกเคยเพิ่นเพิ่นฮอดลูกเคยลูกเคยยังยังนิ่งอยู่เหรอมึงอ่ะ
กินแน่จะหน่อย
เอาเอาเอา
ไปแม่นายยันทวน
โอ้กูว่าแล้วอ่ะเอากูไม่ลูกเคยเพิ่น
เอามึงปีนได้ไหมล่ะ
มึงยังไงมึงเป็นลูกเคยเพิ่นไหม
เอากับคนมันไม่หรอกเอาไปพุ่นเอาไปหาปลาแล้วพุ่น
ฮะบอกแล้วแบบเนี้ยโยนเตาสนามผมมาแล้ว
พุ่น
อืมแล้วตอนนายบอกว่ามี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 อ่ะสนามสุดอ่ะไม้นี่แหละ
นี่แหละเขาเรียกว่าธรรมชาติ
เตาสนาม
อืม
ใช่
ว่าอะไรแฮะ
ถ้าถ้าเอาตรงนั้นมา
มันง่ายไป
มันไม่มี มันไม่คลาสสิกไง
ได้ มันไม่สนุก
เออ ใช่ไหม
อุ้ยร้อน
ป้าวันแฮะ
นี่เด้ดูพี่
มัน
มือเอาไหม
แล้วได้เดี๋ยวเห็นน้ำจริงจำนี้มาหน่อยเนี่ยป่าน
มือเปื้อน
ครับ
ปลาหวานเป็นน้ำนิ่งใช่ไหม
อืมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิมานอนพักแรมอยู่นี่เลยนอนผู้การ
ทิชชู่ทิชชู่
ใช่ไหมมานอนพักแรมตรงนี้เลย
อ้วนอัว
อืม
ทิชชู่
มันมีสัญญาณด้วย
เมผ้าห่ม
เออ
ไม่
อืม
จะไหวอ่ะ
เราไม่สบายหรอก
ปลาอีซ้ำ
ขึ้นต้นไม้อะ
เนี่ย
ไม่มีสัญญาณ
ไอ้ขึ้นต้นไม้เนาะขึ้นต้นไม้ไอ้โทรศัพท์มันนี่ขบุน
เอาโทรศัพท์ไปข้างบนไง จะได้มีสัญญาณ
วัน
อืม
ไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ
อืมปิดปาก
เลือกกินข้าวบ่เจน
เอาเอาเอาไม่เปียกไหมนี่ครับรู้สึกว่ากูสุกแล้วทางหลังนี่
แซ่บไหมล่ะ
แซ่บอะ
ข้าวของหวานมากด้วยเหรอเมื่อกี้นี่
อืมของหวานเพิ่งโอ้โหนี่
นี่เด้นี่
กำลังนัวอยู่กับฝั่งนี้
ของหวานนี่
อืมของหวานเนี่ยมันเป็นของอ้อย โอ้ มันเป็นของช้าง
อืมกันละกินต้องกันละนี่เด้อ๋อหน้าแหนทาเนี่ยสิกินข้างในสิกินดอกแหนรส
ตาปะมันสุกว่ามั้ย
ในได้ขายมึงเอามาหลายวะนี่
ฮะ
อันนี้มึงเอามาหลายวะ
เอามาหลายมัน
พาเลยนี่ พาใส่อันนี้เลยนี่แห้งหวาน อันนี้ใส่กันเลย
เอามาพอ มันมีอันเดียวหรอกว่ามาหลายหรอก
ยังไงเนาะ
เออพอมันมีอยู่หลายมันมีอันเดียว
เออ
เอามา
ว่าเออ
มันมีอัน
แต่
มัน
เดียว
แต่ว่ามีหลายมันจะ
ไม่พอ เอา
เออ
ได้เฮ็ดแม่
มาหลาย
เออ
มันมีอันเดียว มันไม่พอ
จะไปย่างแล้ว
เออ
มันไม่พอ
เราจะไปย่างไปย่างเอาย่าง
มันมีอันเดียว
อืม
เอามาหลายอยู่ มันมันไม่พอ
ปัดแต่เปิดร้านเบียดสมองสมองนี่บ่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
มีหลายมีหลายอยู่แต่มีอันเดียว
มีอันเดียว มันหมายความว่าอะไรวะ
มันมันไม่พอ
อืม ถามว่าเอามาเยอะไหมนี่นี่นี่เออมา
เอามาเยอะกว่าที
เอามาเยอะอยู่
เยอะไหม เยอะอยู่
แต่ตอนใช้ผ่าปุ๊บ
ใช้พาปุ๊บมันมีอันเดียว
ใช่
เพื่อ
อย่างน้อย
โอ้ย
กลับเมื่อออกอีก
นี่อะไร
คือทางเมื่อ
บอครับบอ
พาไง
อย่างมันพาไปได้หรอมันใหญ่โพดเอา
มันไม่มีแต่ไงเนาะ
เออนั่นแหละมันก็วางสั่นแล้วมันมีแต่อันใหญ่มันมันมีอันเดียว โอ้ย
พาสองอันก็ได้ตัวเนาะพาเครื่องก็ได้พาอยู่พาก็ได้
มันมันก็หาคือเขาเพื่อน
มันเป็นหยังก็พาพาก็ได้
หาคือเขา
ไม่กลางค่ะเห็นไหม
กัน พาก็ได้พาปิ้งอ่ะ
อืมๆไปตัดต้นไม้นั่นตัดบ่แม่นตัดต้นไม้ตัดต้นนั่นง่านี่นี่นี่เอามีดกูนั่นมาตัด
อะไรอ่ะ ทำไม
ไปตัดปิ้งใหม่นี่เพราะว่าโอ้นี่มันได้อยู่
มันน่าอยู่นี่พานี่พาพาลงยังนี่
กลัวกลัวกลัวมันหัก เออเอานี่ห้องบ่เฮ้ย
ฮะ
เอาเอาเปลือกมันห้องบ่
เบิ่งเสียดให้เบิ่ง
อะไรอ่ะ
อร่อยดิ
อร่อย
ยามขึ้นมาฟังเสียงนกห้องผมเด้ฟู
ต่าง มันบ่
มันเป่านี่อืม
วู้วู้วู้เห็นป่ะครับนี่ไง
บ่นกเมียน้อยเมียหลวง
นกยัง
เอามาจัง
นกอยู่ไหน
มันมี
ได๋น้อยเนาะ
นกไม่ลอย
นิทานอยู่
อ่าว่าจังไดว่าจังได
นกไม่ลอยไม่ลองวางในบัดนี้เอา
อ่าว่าจังได
มันสิห้องแต่ยามคืนนกอันนี้
อ่า
มัน
คันคัน
อ่าว่า
มันห้องวางไหนครับบัดนี้
คันไปอยู่ไสสิอยู่ดีมีแห้งอยู่เดียนเป็นสุขเขาว่าคันได้ยินเสียงนก
บอมันห้องวางไหนครับ
อุดอุดอุดอัพเปิดเถิดอุดอุด
อืม
อุดอัพเปิดเถิดนกตัวนี้เนี่ยสิเป็นนกนิทาน
เออ
มีตำนานอยู่เลย
อืมครับ
ไป
เมียน้อยสิอุด
เอาคือ
อ่า
เมียใหญ่สิอัด
มึงจะเอาตัวใดใส่
อ๋อ
กินเหล้าเมา
เอาตัว
อืม
กินเหล้าเมาแล้วตายเป็นนก
ใดใส่
ใช่
อื มฟังไว้เลยค่ะผู้การ
ตายเป็นนก
อันนั้นย่างวะ
เมียหน่อยสะอุดบ่อิหยังก็
ไม่ใช่ชื่ออัด
เมียสะอัดเออฟังไว้เออจะเป็นยังไงที่ท่าน
กินเหล้าเมาเลยไปบอก
เอาอีกวะเอาอีกวะ
นกนก
นก
นกร้องอ่ะ
บอกให้อีอุดกับพี่อัดเปิด
อ่า
เปิดประตูให้มาที่นี่บ่เปิดคู่แล้วตายแข็งหนาวตายแล้ว
อ๋อ อ่า โอ้เมียหน่อยตายแข็งหนาว
ผู้ผัวนี่ตาย
มึงเทมาให้ไม่เถา
อืม
บอกให้อีอุด
มึงเทยัง
เปิดกับว่าเปิดให้อีอัด
อ๋อ
เอานี่บ่
เปิดกับว่าเปิด
อืมเออโอเค
เอานี่บ่
โอเค
แม่น้อยชื่ออีอุดไม่ใช่ชื่ออัด แล้วตายเป็นนกมันนี่
เออ เออตายเป็นนก
นกอัน
โอ
อืม
นี้สิมักห้อ้งย่ำขึ้นห้องแล้วนี่ละ
อ่า อ่า
เรียกไงไปดิสวีท
อุดอุดอัด
อุดอัด
เปิดเถิด
อุอัตนุนที่เธอ
อุดอัดเปิดเถิดมันสิห้องสิละ
อืม
เอา
แต่ว่านกอื่นๆสิบ่ห้อง
เห็นบ่
บ่ไปยังใหม่
ย่ำคืนแม่แม่นกนกนกชนิดนี้
ใหม่โอเค
โอ้
นี่ห้องย่ำคืน
โอ้โอ้ไม่น่าล่ะมื้อนึงไปเห็นไปห้องอยู่เฮือนในทั่วแหม
อืม
ร้องไง
อุดอัดเนี่ยก็ อุดอัดเปิดเถิดก็บ่เปิดจักเทื่อล็อกไว้อย่างดี